และวันนี้เราก็กลับมากันใน map The Forge นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่าผมใช้ระยะเวลาในการฟาร์มของเกมเกมนี้ไปพอสมควรเลยนั่นเองนะฮะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมด 148,000 และเลเวล 54 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เอาจริงๆยังไม่ end game นะครับทุกคนผมอยู่ประมาณกลางๆเกมเท่านั้นนะครับแล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำการ AFK เกมนี้ไว้เลยสักวันหนึ่งเลยนั่นเองนะครับก็เป็นการเล่นมือซะส่วนใหญ่เลยนะสำหรับ ตัวผมที่เล่นไปนั่นเองนะครับก็เล่นไปทั้งหมด 14 ชั่วโมงเต็มๆเลยนั่นเองนะฮะสำหรับเกมเกมนี้นะครับโอเคก็ผมเนี่ยทำการฟาร์มเงินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็เลยจะไปซื้อ pickaxe ใหม่กันนั่นเองนะครับนั่นก็คือ pickaxe ที่สามารถใส่ rune ได้ทั้งหมด3 rune และราคา 120,000 บาทที่สามารถซื้อได้ในถ้ำนี้แหละในถ้ำโลกหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่ผมเนี่ยจะไปซื้อ pickaxe นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มเผ่าให้ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับคือตอนนี้นะครับเผ่าของผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่อ่ะคือเผ่าคนแคระนั่นเองนะครับถามว่าทำไมผมถึงใช้เผ่าคนแคระก็ตอนแรกเนี่ยผมใช้มิโนทอร์ใช่ไหมเพราะว่าคือเผ่าคนแคระเนี่ยมันขุดแร่ดีมากนะครับทุกคนผมก็เลยใช้เผ่าคนแคระอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็วันนี้เราจะมาสุ่มเผ่าให้ใหม่กันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เผ่า 0.5 หรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมหวังไว้คือเผ่านางฟ้านะครับผมไม่ได้อยากได้เผ่าปีศาจนะครับเพราะว่าเผ่านางฟ้าเนี่ยมันเหมาะกับการเอาไปขุดแร่ ที่สุดแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันบวกความโชคดีด้วยนั่นเองนะสำหรับเผ่าเผ่านี้นะฮะอ่ะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ย มีทั้งหมด2เผ่านะครับนั่นก็คือเผ่ามิโนทอร์กับมนุษย์ตัวต่ำนั่นเองนะครับหรือว่าคนแคระนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะปลดล็อกช่องที่3กันเลยแล้วกันนะครับคือจริงๆเนี่ยช่องที่3เนี่ยเลเวล100มันก็ปลดล็อกให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยรอไม่ไหวครับเพราะว่าขี้เกียจเวล <laughs> อ่ะโอเคแล้วก็ปลดล็อกไปเลยนะครับและเราก็จะสุ่มกันยาวๆเลยนั่นเองนะครับ spin ของผมนะครับหรือว่า reroll ของผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด128 reroll นั่นเองนะฮะมาดูกันว่าเราจะได้นางฟ้าอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับไป ขอนางฟ้าทีเดียวจบยังไงโอ้โหมาถึงก็เอลเลยฮะก็จริงๆเอลก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นเผ่าหนึ่งที่บวกโชคลาภเหมือนกันนะครับแต่บวกน้อยครับบวกแค่ 7% เองครับคือเราต้องการเผ่านางฟ้าที่บวกเปอร์เซ็นต์เยอะๆแล้วกลับมาเป็นคนอีกหนึ่งทีนะครับไปครับเราจะสุ่มกันไปยาวๆแล้วก็เป็นคนอีกหนึ่งที
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่สาม
ไปต่อเฮ้ยอย่าเอาอย่าโอ้โหเป็นคนมา3รอบแล้วครับ
ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้
ไม่ได้อยากเป็นคนครับตอนนี้คือผมอยากเป็นคนอีกแล้ว เฮ้ยคนไม่หยุดเลยอ่ะเฮ้ยมันจะให้ผมเป็นคนให้ได้แล้วก็นั่นแหละฮะ undead ครับไปสิ่งที่หวังไว้คือนางฟ้านะครับถ้าได้นางฟ้าจะดีมากๆตอนนี้ไปครับสุ่มไปเรื่อยๆเลยมาดูซิว่ามันจะออกให้ผมไหมออกอีกแล้ววนเวียนอยู่กับออกจริงๆนะครับตอนนี้และ undead โอ้โหไปต่อครับแล้วก็ตามด้วยออกต่อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
และเราก็ไปกันต่อ เฮ้ยทำไมมันไม่หยุดเมื่อกี้นี้คือถ้าเกิดว่ามันหยุดที่นางฟ้าเมื่อกี้คือมันจบแล้ว ฮัลโหล ทำไมมันทำกับผมแบบนี้ โอ้โหกลับมาที่โกเลมอะไรอ่ะทุกคนคือโกเลมอ่ะออกบ่อยมากครับออกบ่อยแบบบ่อยจะจัดเลยนะครับแต่ตอนนี้คือสิ่งที่ผมต้องการมันคือเผ่านางฟ้า โอ้โห ไม่ drop สักทีไม่มาสักทีแล้วกลับเป็นเงาอีกหนึ่งรอบ โอ้ ในที่สุดผมก็ได้นางฟ้า โอ้ยในที่สุดมันก็มาเว้ย ในที่สุดกับทุกคนความพยายามของผม มันก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ เสียไปทั้งหมด110 รีโลนะครับและตอนนี้ก็คือนางฟ้าเนี่ยเราก็จะมีปีกนะครับแล้วก็จะบูสต์โชคลาภของตัวเองเพิ่มขึ้น 30% ด้วยนะครับมีโอกาส 50% ที่จะ อัญเชิญสมัยขึ้นมาเมื่อโดน รับความเสียหายทางกายภาพนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นเผ่าที่ดีมากๆครับ2เผ่าอ่ะนางฟ้าปีศาจนะครับใครได้เผ่าไหนก็โอเคหมดเลยนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นเผ่านางฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะหลังจากที่สุ่มกันมานานนะฮะมาครับเราจะไปทำการซื้อของกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ pickaxe ที่ผมจะไปซื้อณวันนี้เนี่ยก็คือ pickaxe ที่อยู่ในถ้ำถ้ำนี้นั่นเองนะครับก็เดินตรงเข้ามาในถ้ำได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ประตูนี้นะครับเราต้องทำ quest หากีตาร์นั่นเองนะครับเราถึงจะสามารถเปิดได้นะครับซึ่งผมทำครบหมดแล้วนะครับ เราก็เปิดได้แล้วนะ นั่นแหละฮะ มาครับทุกคนและเราก็จะมาซื้อกับ pickaxe ราคา 125,000 อันนี้นั่นเองนะครับคือมันมี pickaxe อีกอันนึงแหละที่มันดีมากๆก็คือ pickaxe end game อย่างตัวของ 500,000 เนาะผมไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้ pickaxe นี้ไปก่อนนะครับโอ้ pickaxe นี้นี่มันเหมาะกับเผ่านางฟ้าได้จริงๆครับทุกคนโอ้โหและตอนนี้นะครับทั้งเนื้อทั้งตัวของผมนะครับเหลือเพียงแค่ 23,000 เท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่า 23,000 นี้ผมจะเอาไปทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า เราจะสามารถใส่ rune ให้ได้ไหมนะครับ เพราะว่า pickaxe อันนี้เนี่ยมันสามารถใส่ rune ได้ถึง 3 อันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ไปทำการฟาร์ม rune ต่างๆ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ rune ที่ผมจะใส่ในวันนี้นั่นก็คือ rune luck เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนั่นเองนะครับ เพราะว่าการหาแร่เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะต้อง ใช้ความโชคดีของเราอย่างหนึ่งนะครับ ที่ enchant มันอยู่ตรงไหนโอเคอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเมืองแรก เราก็มาเจาะรูใส่รูก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาเราจะใส่ lucky ไปนะครับ ไม่รู้ว่าเงินพอไหมนะอ่ะก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเงินเราพอหรือเปล่านะครับ lucky 11% นะครับ ใส่ไปเท่าไหร่โอ้37,000หรอไม่มีตังค์ว่ะเราอาจจะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมใส่อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะใส่ความเร็วในการขุดเพิ่มขึ้นอีก 12%ด้วยนะครับเอาง่ายๆก็คือ pickaxe นี้ผมจะใส่ lucky 2 เม็ดกับความเร็วในการขุด 1 เม็ดนั่นเองนะครับ ผมได้ยินเสียงใครฟันอะไรชงเชงชงเชง ใครวะน่ะ ดำดินฟาร์มเหรอชัดเจนครับ ผมเจอผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งครับทุกคน โอเค จัดการไปไอตัวเล็กๆเนี่ยจัดการได้ครับไอพวกตัวใหญ่ๆอ่ะเราอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับเฮ้ยเขาแบบเขาล่องลอยฟาร์มเลยอ่ะทุกคนเขาชื่ออะไรวะผมจะกด report <laughs> โอ้ย สบายเกินชีวิตมันสบายเกินใช่ไหมล่ะ คือถ้าดำดินอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราเดินไปใกล้ๆเขาอ่ะ เราจะเห็นชื่อเขาไหมครับ ถ้าเราเห็นชื่อเขาเนี่ย ผมจะได้กด report ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอไปกด report เขาแป๊บนึงนะครับ ผมขอขุดก้อนนี้ให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะฮะมันขุดค่อนข้างนานเลยอะโอเค ไหน เจ้าคนนี้ขอดูซิชื่ออะไร FANTAN โอเค นายเอาไปเลย1ติ๊ก cheating <laughs> ไปเลยฮะ โอเค ผมเจอแล้วบุคคลที่ทำการล่องลอยละลอยละล่องฟาร์มอยู่บนฟ้านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มหาเงินได้ 100,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ฟาร์มอย่างยากลำบากเลยนะครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยมือของผมหรือว่านิ้วของผมเนี่ยแทบคดแทบงอกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะทำการ enchant ให้ตัวของ pickaxe ที่เราซื้อมาก่อนนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่า pickaxe ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะใช้เป็น lucky 2 เม็ดกับ ขุดไว 1 เม็ดนั่นเองนะครับ ซึ่ง lucky เนี่ยผมหาได้เต็มที่ 11% นะครับ หา 15% ไม่ได้จริงๆนะครับ แต่สูงสุดเนี่ยมันสามารถหาได้ถึง 15% กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปยัดลงไปเลย โอเค ได้ lucky มาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ ขุดเร็วอีก 12% เข้าไปด้วยนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็อีกเม็ดนึงเนี่ยที่ผมจะใส่เนี่ยก็คือ lucky 9% นั่นเองนะครับคือผมหาได้เท่านี้จริงๆก็ เอาเป็นว่าคือถ้ามันมี pickaxe ใหม่ในอัปเดตรอบหน้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มหา rune พวกนี้กันแบบจริงๆจังๆนั่นเองนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะตังค์ไม่พอทุกคนผมขออนุญาตไปตีอาวุธขายก่อนนะ <laughs> ไม่ได้อะตังค์ไม่พอ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนที่เหลือเราก็จะขายให้หมดเลยนะฮะสำหรับไอสิ่งที่ผมตีมาทั้งหมดเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นั่นเองนะได้มาอีก 6,000 เอ้ยตังค์ไม่พอว่ะขาด 3,000 ทุกคน อ่ะไม่เป็นไรนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปฟาร์มเพิ่มสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของเราคือการทำกรอกกับทำอาวุธที่ดีกว่านี้นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคผมขออนุญาตไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะฮะไปโอเคครับและหลังจากที่ผมฟาร์มมาเนิ่นนานนะครับเลเวลของผมก็ไปเลเวล69เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเงิน 60,000 แล้วมาเรามาตี lucky ให้กับ pickaxe ของผมกันดีกว่านะครับผมก็ได้แอบไปฟาร์ม rune มาเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ rune lucky มาเพิ่มด้วยนะครับแป๊บนึงนะทุกคนผมขอหาก่อนนะครับ rune lucky ของผมที่เพิ่งได้มามันไปไหนโอเคมีอันนี้กับอันนี้นะครับ rune lucky ที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยก็บวกอัตราโชคลาภเนี่ยถึง 11% เหมือนกันนะครับเท่ากับว่าผมจะมี rune lucky 2 rune ที่บวก 11% กับ 12% ป่ะ น่าจะใช่นะน่าจะใช่เอ้ยเอ้า 11% เท่ากันหมดเลยเหรออ่ะโอเคก็เป็นการบวก lucky 11% เท่ากันหมดเลยนั่นเองนะครับผมจะเอา rune lucky 2 เม็ดกับ ขุดไว1เม็ดเท่านั้นนะครับผมมองว่าขุดไวเนี่ยมันเอาแค่เม็ดเดียวเพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่เหลือก็ใส่ lucky ยัดๆไปเราจะได้หาแร่แร่ได้ง่ายๆขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับใส่ไปเลยปั๊บเรียบร้อยครับหลังจากใส่เสร็จแล้ว lucky ของเราก็จะมีเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับและตัวผมนั้นก็เป็นเผ่า Angel ด้วยนั่นเองนะครับ lucky ก็จะบวกไปแบบเยอะมากๆนะครับสำหรับเผ่านี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตไปฟาร์มเพื่อที่จะทำอาวุธใหม่ของผมสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการจบคลิปและคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำชุดกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับชุดจะเป็นการทำในคลิปหน้านั่นเองนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามาทำ pickaxe กับตัวของอาวุธให้ดูกันนั่นเองนะฮะโอเคไปฟาร์มต่อ และผมก็ได้ไปทำการฟาร์มแร่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยทำการอัปเกรด pickaxe ของผมนะครับเพิ่ม lucky มันเข้าไปเนี่ยก็คือผมเนี่ยdrop เขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเป็นแร่ในตำนานหรือว่าแร่ระดับ mythic หรือว่าแร่ระดับ secret อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ drop มาเยอะมากๆนะครับรู้สึกว่าจะ drop มาประมาณ5 ก้อนนะครับก็จะ drop 1ใน 3,666 4 ก้อนแล้วก็ drop 1ใน 6,655 1 ก้อนนั่นเองนะครับก็ถามว่า lucky มันช่วยไหมมันก็ช่วยผมในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสำหรับการหาแร่ที่มันหายากๆนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคก่อนจะจากกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีดาบให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมใช้อยู่นั่นก็คือดาบคาตานะนั่นเองนะครับคือผมเนี่ยถนัดการใช้ดาบคาตานะมากกว่านั่นเองนะก็เอาง่ายๆก็คือ
Okay.
combat ของมันอะผมจำได้หมดแล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยถนัดตัวของดาบคาตานะมากกว่านั่นเองนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำดาบคาตานะที่ดีที่สุดของผมก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ลูกตาไปสัก3อันนะฮะแล้วก็ อันนี้สัก3อันแล้วกันนะครับทุกคน แล้วอันไหนต่อดีอ่ะที่แน่ๆอันนี้ขาดไม่ได้แน่ๆนะครับอันนี้ต้องใส่นะครับเพราะว่า ดาบของเรามันจะได้ตีเป็นระเบิดนั่นเองนะครับแล้วก็ critical แล้วกันนะครับทุกคนนี่อ่ะประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้คือดาบคาตานะของเรามีโอกาสได้เพียงแค่ 42% เท่านั้นนะครับผมอาจจะต้องเติมอะไรไปสักอย่างหนึ่งหน่อยนะอ่ะดาบคาตานะขึ้นมาแล้วนะครับค่อยๆขึ้นมาผมจะเติมอะไรเข้าไปอีกดีเอานี้3อันเลยไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็เอาเป็น3 3 3 3ไปเลยละกันนะครับเอาเป็นแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันดีกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมมาหน่อยนะว่ามันมีอันที่ดีกว่านี้นะครับอ่ะผมผสมเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไปมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ดาบคาตานะที่ดีที่สุดของผมหรือยังมา
มาครับ let's go อ๊บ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 
โอเค มาแล้วครับ ดาบคาตานะ ร้อนๆเลยแล้วดาบแดงด้วยครับ สวยงามมากดาบนี้ได้เป็นอุจิกาตานะนั่นเองนะครับ
強くなれる理由を
และดาบที่ผมได้ณตอนนี้นั่นก็คือดาบนิจิรินสีแดงไม่ใช่นะครับ อันนี้มันไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองความสามารถของมันก่อนที่จะจากกันก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอกินน้ำยา lucky ไปด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าคือผมเนี่ยอยากจะ อันนี้น้ำยาโชคดีใช่ไหมโอเคถูกต้องไปเราไปลุยกันนะครับคือผมเนี่ยต้องการ rune นะครับผมขออนุญาตไปวิ่งฟาร์ม rune ให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยดาบนิจิรินของผมเนี่ยมันแรงขนาดไหนแล้วนะครับกระดกลงไป โอเคมาวิธีการฟาร์ม rune ที่ผมจะฟาร์ม rune เขียวจากเจ้า skeleton ที่มันตัวนี้นะครับที่มันเป็นเจ้าตัวนี้นะทุกคน นี่ครับเราก็ฟาร์มจากเจ้าตัวนี้ได้เลยนะฮะอุ้ยดาบแรงจัดอ่ะทุกคนดู <laughs> ดาบโคตรแรง นี่ยังไม่ได้ใส่ rune ยังไม่ได้ตีบวกนะเนี่ยโอ้โห ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ rune แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแรงกว่านี้ได้อีกนะครับมันยังสามารถแรงได้มากกว่านี้นะครับโอ้แรงจัด แรงโคตร แล้วก็ตอนนี้นะครับคือชุดเกราะของผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำด้วยนะครับก็อาจจะต้องไปทำชุดเกราะให้มันเรียบร้อยก่อนนะถ้าทำแบบว่าชุดเกราะเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะตีแรงกว่านี้เยอะเลยครับ แต่แบบนี้ก็โอเคนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับตีแรงเอาเรื่องเลยอ่ะโอ้โหตีแป๊บเดียวตายตีแป๊บเดียวตายครับ ดูดิโหดมากเอาเรื่องเลย แต่ถ้าเป็นเผ่า demon ผมคิดว่ามันน่าจะตีแรงได้มากกว่านี้ป่ะทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นเผ่า demon เนี่ยมันจะตีแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยAngel เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ใช้ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่นั่นเองนะครับทุกคนผมก็เลยแบบว่าอยากได้เป็น Angel นั่นเองนะครับ Angel มันฟาร์มง่ายอะเนาะผมอยากฟาร์มง่ายๆอะและหลังจากที่ผมทำ pickaxe และอาวุธสุดเทพของผมเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ชุดเกราะของผมนะครับที่ยังคงโสกังอยู่ณตอนนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำในคลิปหน้านั่นเองนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาบวกกับเจ้า Reaper มอนที่โหดที่สุดในเกมณตอนนี้ให้ดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมตีเจ้า Reaper แรงขนาดไหนแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเจ้า Reaper เนี่ยมันตีผมแบบว่าเละแน่นอนนะครับเพราะว่า ชุดเกราะของผมเนี่ย มันบางมากนะครับก็เอาง่ายๆน่าจะโดนประมาณ3ทีน่าจะตายนะฮะตัวผมเนี่ยโดน3ทีน่าจะตายนะครับอ่ะโอเคเราจะมาจัดการเจ้า Reaper นะครับเจ้า Reaper คือตัวนี้เลยนะครับก็วิธีเล่นกับเจ้า Reaper ง่ายๆนะครับเดินเข้าไปแย่มันก่อนและรอมันหมุนนะครับปั๊บอ่ะหลังจากหมุนเขาจะตี1ทีนะครับปึ๊บแล้วเราก็เดินเข้าไปแย่เขาต่อครับแล้วก็บล็อก1ทีแล้วก็บล็อก1ทีแล้วก็บล็อก1ทีแล้วก็หวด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  บล็อกไม่ทันบล็อกไม่ทัน <laughs> ผมคิดว่าผมจะ burst เขาชุดเดียวตายไงทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการไปฟาร์มเพื่อที่จะมาทำชุดเกราะในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับชุดเกราะของผมนะครับแน่นอนว่าชุดเกราะรอบหน้าเนี่ยเราบวกกับ Reaper แบบชิวๆแน่นอนนะครับอ่ะก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย